สบายไหมพี่น้องสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เจดำพี่น้องอืมคอนเทนต์
ต้มหวานหมกม่วงพี่น้อง
ต้มว่าหมกม่วงพี่น้อง
กวนหมักม่วงกวนหมักม่วง
หมกกระซอดอก อืม
กวนหมักม่วงพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง กวนแล้วก็ไปตาก ให้มันแห้งเห็ดหมกม่วงแผ่น
แม่
โอ้ยเอามืออีกแล้ว
คือว่าเจ้าเนี่ยยากเด้
ฮะ
คือว่าเจ้าเนี่ยยากเด้
เปลี่ยนแล้วได้แถวเมื่อกี้นี่เอาจ้องมาดิเอาอันไม่กระดาษพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่แค้นเสือเบิ่งนี่ค่ะเบิ่งกวน
เออ พี่น้อง
ใส่เสื้อแขนยาวไว้พี่น้องมัน
อืม
โถงใส่
กินหอมๆพี่น้องกินหมกม่วงแผ่น เจดำเป็น เป็นผู้คนพี่น้องม่วงแผ่น
โอ้ยห่อลายพี่น้องห่อลายตอน
หาหมดแดดนะหังฮ้อนเนาะ
เออ
เมื่อกี้นี่คือจะว่าฝนสิตกอยู่เนาะ
บ่ได้พี่น้อง
อืมห้องคือเด้อผ้าห้องคือเนาะ
ลมมาพอคือคือ เฮาโลพมพากันเก็บหมักม่วงหมักเมะมา
อืม
จนได้มาคนอยู่ในพี่น้องเอ้ยว่าฝนสิตกบ่ได้ฝนบ่ตกหายซะ
อืม อืม
มันสุดท้ายแล้วคนปัดเศร้า
เออ
ถ่ายมาพ้นไม่มีค่าวะ
บ่มีซะ
มันมีซ้ำพี่น้อย ห้องคึมคึมห้อง ห้องขาห้องแอวอยู่
หากเดี๋ยวนี้ก็ยังขึมอยู่ได้พี่น้องแต่มันบ่ตก
อืม
คึมอยู่มันบ่ตกดอก
ซื่อๆพอดีเฮ็ดเวียกม่วนเนาะ
แม่นมันสิมาเมื่อยนะ อันยังเมาตอนมันคืออึ่งแท้
มันลาย
ฮะ
มันลาย
มันหลาย
จะ
ไผทางลุมก็ลุกอยู่ได้ลุกลุก
มีถ่านอยู่
เฮ้ยเป็นลูก
ตัวนี้น่ะมันบ่ได้หลายบ่ได้ภายในเดียวมันยังโผดจน
เออ
อันนี้มันลาย ประมาณตามโปงแรงบ่ให้หมอ
เออประมาณนั้นเนาะ อืม บ่แต่ว่าควายเฮ็ดนา หม้อโลสำนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
พดล่วงล่วงล่วงใส่ถ่านถ่านละลายเนาะ
เออดังทาน
โอ้ ไว้ใจให้พี่น้อง
มันบ่ใหม่หมอบ่
บ่แล้ว
ลูก
พอดีคนคัก
ลูกเต็งหิวหยา
ใช่นะ
นอน
ห้องหาแม่แมวไปหา
อืม
แม่
ลูกก็หิวยาพี่น้องเอ้ยผู้ยังเดินผู้แม่มามันคนบักม่วง
เออ ลูกก็หิวหยาพี่น้อง แม่มาแต่อยากอันต้มมะม่วงพี่น้อง
แม่ เฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันหลายอย่างเนาะ
คนมื้อน่ะเฮิงสำนี้ได้เนาะสะจ่อยว่าเศร้าฮะเอาคนมื้อน่ะเด้
ฮะ เออ
เฮิงสำต้นนี้แล้วว่าเศร้าอะแล้วมันบ่อันนั้นเข็มเด้
อืมแต่เอาน้ำบ่คือก่อน
เออ
น้ำหมูยังยังได้
ตัวยาดำคนมือมือน่ะคักเนาะ
อืมเขาใส่น้ำตาลเด้
เออเฮาใส่น้ำตาลอยู่บ่
บ่ใส่น้ำตาลอยู่มันใส่ลืมมั้ง ใส่สีเข้มพี่น้องน่ะสิแซ่บ
ใส่น้ำตาลพี่น้อง
อืม
พอบ่เนี่ย
อืม
ใส่ไข่ด้วยละแน่เนาะอืมเอามาก่อน
อืม
โทรศัพท์ก็สิซื้อใหม่พี่น้องเอ้ยมันมัวกล้องมันมัว
อืม
ถ้ามัวเราก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ให้นางได้เงินเดือนก่อน
อือให้นางได้เงินเดือนก่อนสิเอาแบบ คือ บ่แม่นน้องเทนน่ะพี่น้อง
อืม
มันมัวพี่น้องมันสั่นกล้องเราบ่ได้กันสั่นเด้มันสั่น
อืม ให้นางได้เงินเดือนก่อนพี่น้องเอ
แม่น้
ย
อืม
นางก็จะออกเครื่องใหม่
กล้องมันสั่นน่ะนะพนักงานกล้องมันสั่นอืมมันลาย
เออ มันมันแบบมันอันนั้นเนาะสะเทือน
แล้ว เออ ของโทรศัพท์มันกันสั่นเด้ เวลาทางเงินเดือนออกพี่น้องสิซื้อเอาใหม่
อืม
ผ่านเลยแต่ว่าอันน่ะ
หึ
ผ่านโฆษณาเลยแต่ว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยพี่น้อง
จ้า
ไว้อันนี้สจอย
อืม
ชาจอยนะ
สองมื้อนะ
ชาจ่อยเป็นดาราพี่น้องตะเก่า
นะพี่น้อง
โคสมวยนี่พี่น้องคือเป็นสีจังสี
อืม สีเอาหอยเอ้ย
บ่บ่มันคือมีอันสีดำขึ้นมานำ
อืม
ก้นหมอนบ่เพียงกันแล้วมันน่ะนะ
พี่น้อง อืมพี่น้อง
อืมจะเป็นงามนะเฮ้ย
อืมปานนั้นก็
พี่น้องพี่น้องเอ้ยเพนอยากกินมะม่วงอันแผ่นนั้นหมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้
อืม มันจอบเนี่ยน้องดำว่ามันจอ
อ มาซีมนำกัน
คือหน้ากระปุ่นเนาะ
เอ้ย
จัดไปพี่น้อง
สีงาม
ต้นนั้นก็งามพี่น้องเออทนทนทน
ตัวนี้อันผดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตัวนี้หับบ่เฮิงก็ได้ทีละบอมันหมอน้อยเนาะ
นะ เออหมอเนาะ
ตัวนี้มันหมอใหญ่เลยมันน่ะนะ
อืม
มันนาน
มาหาไผ คือปวดหัว
กราบถึง เอฟ ซี อันสาวจ่อยหรือว่าผู้ติดตามสาวจ่อยเนาะฝากติดตามส่องมวยบันดอนในเด้
มวยบันดอนพี่น้อง
อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องถ้าถึงหมื่นเอ้ยพันสาม
หนูติดตามกด แชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
หนูติดตามช่องน้อง ช่องมวยบันดอนด้วยพี่น้องเด้อ
มวยบันดอนเนาะพี่น้อง
อืม มามาหาไผนะ
จากเด็กเป็นเฮาแบะบ่
จะเข่านี่นะ
อ่ะคือปวดหัวบ่
เปิดหัวไปกินยาจ้า
อื ม เหมือนเมากาแฟบ่
โย่เอาเอาเข้าไปจะเจาะมันนี่
สองสาม
คนน่ะ
อืมพี่น้องเออ หอมเด้
โอ้โห
เออมาหาแบะ
บ่เลวเฮาอีบุ้ม
เออ
อืม
ปลามันหายดีๆว่ะ
อีดุยมา
นี่
จับดีเนี่ยโทรศัพท์นะ
สั่น
นี่ อย่าดอยลาย
มาแม่อาเต้
ไอ้นี่จับโทรศัพท์หัวดอย
มาแม่อาเต้มันมาหาผู้ชาย
คือกันกับอันสาวควันจับโทรศัพท์นะคือกัน
เออ จับแบบนี้แล้ว นี่เบิ่งเจ้าหน้าที่ผู้ชมก็สิตีละตายตีละแข้ง
อืม
อืม นอนจะแข้งเบิ่งติ
<laughs> นั่นแต่แค่บอกตีนกาเบิ่งว่า
อ่า
เออมาหามาไอ้นั้นมาหามาไอ้บุ
ก็ยังว่ามาอันแม่อาเต้ลงมาหาผู้ชายยังว่า
สองมือเลยได้ว่านี่ก็ลกมา
เนาะ สามสี่วะ
เออ
ห้า ลูกสาวเฮาก็ย้านแล้วลูกสาว
อืมมาฉันตามนางนะ
อืมพี่น้องเอ้ย นักก็มาหัวนะเบิ่งเบิ่งในซอกเบิ่งในคลิปมาหัวคลิปซะ อืมมาสั้นต่ำซะนั้น หาหมอเด้
มาฉันตาม
ยังบ่ผดอยู่เนาะ
อืม
อืมอึ้งขนาดพี่น้องหมอ
แต่ว่า
แต่กาเฮาคนหมอตอนนี้มันสิบ่อึ้งดะ
สมมุติสังเกตเบิ่งทางหลุมนี่พี่น้องไอ้แดงหุ่ง
อืม
จักมันเป็นหยังเนาะมันคือยังบ่เพิ่งเติบมาได้ค่ะ ตัวนี้จนว่าสิพอ
อืม
บ่ใหญ่มันพันลายเห็ดมือนั้นมันหน่อยกว่านี้
อืม
ตัวนี้ยังเฮิงอยู่เนาะ จะประมาณสามสิบสี่สิบนาที
หากคือผลว่าอากาศเย็นอากาศร้อนพี่น้อย หามบ่มีแดดพี่น้อย
อืมบ่มีแดดฮ้อน
บ่มีแดดก็หากร้อนเนาะ
บ่มีแดดฮ้อนพี่น้อง
อืม
อ้าวเนาะ
ร้อนอ้าว
อืม
หรือว่าเอาเฮ็ดปวกบ่พี่น้อง
<laughs> สงสัยอยู่บ่
เขาเฮ็ดปวกสิออกบ่จ้ะ
จะพยายามเฮ็ดปัวพี่น้องมุดเจ้าเข้ามาพี่น้องเด้อ
อืม
ได้น่าสิหา ไว้ท่าให้ เอฟ ซี กิน
อืม
มันหลายเกินเนาะ
อืม เต็งอย่ากวนเธอเดียวมันแหละนะ
อืม
บ่ค่ะถ้ามันได้ผดขึ้นเท่านึงได้นะ
อืม
มันก็ผดขึ้นเป็นตามๆ
สำบาย สำบายดีพี่น้องอ้าวบ่หยังนั่น
กวนต่อพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้แล้วได้ยัง
ผ่านนี่แหละ
อืม ถ่านพี่น้องเอ้ยหากไผแห้งแห้งไผนั่น
มันเป็นยัง
น้ำ
ดำบ่แดง
น้ำหม้อห้าปันน้ำกระปุ้นพี่น้อง
บ้ารั่วมันบ่ลงหลุมบ่
ใช่ว่า
ขาวมันเนาะ
อืมทั้งไผลุกทั้งไข่แน่ ถ่านแห้งเนาะถ่านน่ะเนาะ ปิ้งซีนได้จังบาด
อืม
เอาไผมากระสอบแล้วก็
ถ้าโดนทำกระโปรง
เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ป้งตื่นทานก่อน
อืม
อภัยสถาน
ทานแต่ไพ่
ไปใส่ทาน
อาทานสะพายพี่น้องว่าผิดพี่น้อง
ทานเอาไปใส่ทาน
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
เออ
ถ้าว่ามันยังออกมาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องขออภัยหลายๆอ้าว
พอปะ
จะปากใหม่
สบายพี่น้อง
เอาก็เหียละเหมือน เหียแล้วมันลวกมือเลย จวกมาเลย
สบายดีพี่น้อง
แม่น้อง
แม่น้องเดือนพี่น้องฝากติด
แม่น้องเดือนพี่น้อง
ฝากติดตามช่องน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวติดตามชอบแม่น้องเดือนพี่น้องเด้อ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่
แม่
ขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ
ก็สนุกมวยพี่น้อง
ส่งน้องมวยน้ำเด้อพี่น้องฝากติดตามส่งมวยบันดอนเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวมวยหน่อยเด้อพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้าพี่น้องสบายดี
มวยบ้านดอนพี่น้อง บ้านดอน แม่กุหลาบกุแซ่พี่น้อง บนมือนำคนม่วง
กวนมังม่วง
แต่มันเบิดมันเบิดนั่นแหละมันยังบ่ได้ผล
มันซื่อๆอยู่ตัวนี้เนาะ
อืม
อืมนะ อืมห้องหาแม่เด้อ
อืม
เมื่อกับวันเมื่อกันเด้อ
ห้องหาแม่แล้ว
หาลงเอาค่ะลงไปที่ หอดแล้วเก้านาที
ก็ใช่นะ
เอาจบคลิปเลยเด้อ
เอาพี่น้องมาสำเนียงขอลาขอลาปิดคลิปพี่น้อง
พบกันคลิปใหม่พี่น้องสบายดี
พอ คลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องเดี๋ยวติดตามพี่น้องช่องสาวจ่อยพี่น้องบ๊ายบาย